การหลีกเร้นทำให้ง่ายแก่การรู้ปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้หลีกเร้นแล้วย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริง ก็ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งอะไรเล่า ภิกขุผู้หลีกเร้นแล้วย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายแห่งวิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ความเกิดขึ้นแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายแห่งวิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งอะไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งรูป เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูป นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในเวทนาความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญานันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งสังขาร นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในสังขาร ความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในวิญญาณ ความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นี้คือความเกิดขึ้นแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขารทั้งหลาย แห่งวิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ความดับแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขารทั้งหลาย แห่งวิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งอะไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูป เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูป นันทิใดในรูป นันทินั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งนันทิของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา นันทิใดในเวทนานันทินั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งนันทิของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา นันทิใดในสัญญานันทินั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งนันทิของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสังขาร นันทิใดในสังขารนันทินั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งนันทิของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ นันทิใดในวิญญาณนันทินั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งนันทิของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นี้คือความดับแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายแห่งวิญญาณดังนี้แล